สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่ผมนะครับ Ya Taliban วันนี้เราจะไม่ได้มาเล่นเกมหรือว่ามาทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่วันนี้ผมจะมาพูดถึงโค้ดในกระป๋องของสปอนเซอร์นะครับผมตอนนี้ก็สามารถเติมได้แล้วนะครับ วันที่ 29 เดือน 8 นะครับ โค้ดในสปอนเซอร์คือนะครับถามว่ามันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงฝานะครับ ฝาตรงนี้นะครับ แล้วก็กระป๋องสปอนเซอร์นะครับ มันต้องเป็นกระป๋องที่มีลาย Point Blank อยู่ด้านล่างด้านหลังนะครับไม่ใช่ด้านล่าง นี่ประมาณนี้นะครับ มันจะมี4ลายนะครับ แต่ของผมแถวบ้านผมนะครับ มันมีลายนี้ลายขวาสุดนะครับ อันนี้คือเติมครั้งแรกก็คือจะได้หน้ากากไปเลยนะครับ เป็นของแถมอันนั้นส่วนหนึ่งนะครับ ไม่เกี่ยวกับของที่ลุ้นได้นะครับ แล้วก็เติมครบ10 ครั้งนะครับ ก็จะได้คิดนะครับ3 วัน นะครับ เดี๋ยวผมก็จะลองเติมกันเลยนะครับ นี่นะครับกระป๋องสปอนเซอร์นะครับ คลิกตรงนี้นะครับ เพื่อจะเติมผมคลิกเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ล็อกอินเรียบร้อยนะครับ เราจะมาลองเติมกันนะครับ ทีละฝานะครับ ผมซื้อมา6กระป๋องนะครับ มาลองเติมให้ดูกัน สักครู่ โอเค เรามาดูไปแรกกันเลยนะครับ ว่าจะได้อะไร C นะครับผม 7 K 3 B P 6 P P 8 P 8นะครับกดลุ้นปุ๊บ เติมโค้ดสำเร็จนะครับ โอเค เติมเพื่อเอาสิทธิ์ในการลุ้นนะครับ อันแรกไปแล้วนะครับ E นะครับผม 2 N นะครับ J 42 นะครับ กดลุ้นนะครับ โอเคนะครับ ต่อมานะครับ B นะครับ 4 X 2 3 D นะครับ กดลุ้นนะครับ อันนี้เป็นสิทธิ์นะครับ ยังไม่ได้เล่น ยังไม่ได้ลุ้นไอเทมนะครับ เราเติมเอาสิทธิ์ไปก่อนนะครับ 60 B นะครับ 7 M 6 8 X นะครับ กดลุ้นรับสิทธิ์นะครับ ตกลงต่อไป G V G 682 นะครับ กดลุ้นนะครับ โอเค 682 ต่อไปสุดท้ายนะครับ C C Z 7 4 T J นะครับ กดลุ้นนะครับ เมื่อกดเสร็จแล้วนะครับ ผมก็เรามาลุ้นไอเทมตรงนี้นะครับ ตอนนี้เรามีอยู่6ยังไม่ได้สักอันหนึ่งนะครับผม เรามาดูของรางวัลทั้งหมดกันก่อนละกันนะครับ ว่ามีจะดูไม่ได้เหรอ ดูนี่เหรอหรือว่าอะไร ดูไม่ได้นะครับ เราก็มาลุ้นกันเลยดีกว่าไปดูเลยว่ามีอะไร ลุ้นไอเทมนะครับ สุ่มได้8 ครั้ง โอเค 3 2 1 ลุ้นครับ อันแรกได้อะไรเอ่ยเขย่าเขย่าเขย่าโป๊ะ โอ้ย ได้อะไรเนี่ย ได้HP เพิ่ม 10% ไม่เจ็บไม่เจ็บนะครับลุ้นได้อีก5 ทีนะครับ เผื่อได้ของดีๆมั่ง เขย่าเขย่าเขย่าเปิดปุ๊บ หน้ากากหน้ากากอะไรวะ ไม่รู้เหมือนกันหน้ากากอะไรอย่าไปสน ขอปืนมั่งสักกระบอก ขอปืนสักกระบอกนึงจุ๊บ โอ้ ไม่ผ่านเลยแค่ อีก3ครั้งนะครับผมลุ้นกันไป จนจะหมดละกัน โจ๊ะ แมปแม่โอเคอันนี้ก็ยังพอได้นะครับผม ถือว่าโอเควันเดียวก็ช่างแม่ง เพราะว่าเราซื้อมากินน้ำก็ได้ของแถมเป็นโค้ด Point Blank นะครับแต่ส่วนมากจะหวังโค้ดกันทั้งนั้น หน้ากากอะไรก็สวยจัง GSL 2016 นะครับ สุดท้ายนะครับ Barrett แน่นะครับอันนี้ Barrett แน่นะครับดูนะครับการไหลของ Barrett มันจะไหลช้านิดนึงนะครับผมแล้วเมื่อเราคลิกไปนะครับก็จะเห็นปืนสีน้ำตาลนี่นะครับโอ้โหเย็ดเคยังดีนะครับได้2วัน T อะไรนี่น่าจะเป็น power 72นะเอ้ย90 97นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับในเกมว่ามันเข้าไหมนะครับปืน ที่เราลุ้นได้2กระบอกแล้วก็ไอเทมต่างๆนะครับสักครู่เดี๋ยวเราจะเข้ากันให้ดู ไม่มีในจดหมายน่าจะเข้ากระเป๋าเลยทีเดียวนะครับก็ไปดู ไปเล็งเพ่งเล็งไปที่สไน2วันนะครับ โอเคนี่สไน2วันที่ผมลุ้นได้นะครับ แล้วก็หน้ากาก อันนี้นะครับไอเทม อันนี้อันหนึ่งที่ผมได้กับไอเพิ่มเลือด10นะครับอยู่ไหนก็ไม่รู้ อันไหน อัน ไม่รู้ว่าพูดผิดไปหรือเปล่าว่าเพิ่มเลือดหรือว่าอาจจะเป็นเกาะ 10% หาไม่เจอแล้วนะครับ โอเคครับผมก็โอเคเข้าเรียบร้อยสำหรับโค้ดนะครับสำหรับนะครับโค้ดใน Point Blank นะครับผมก็สามารถหาซื้อได้ในเซเว่นนะครับผมที่ร่วมรายการแต่ก็ส่วนมากก็จะมีนะครับแต่ว่าของผมมี3เซเว่นแต่ผมมันมีอยู่2เซเว่นที่มันมีขวดสปอนเซอร์ อีกเซเว่นหนึ่งยังเป็นนักบอลเลยนะครับ ก็สามารถซื้อมาเติมกันได้นะครับแต่ว่าสปอนเซอร์นะผมกินเยอะไม่ดีนะครับมันเขียนว่ากินได้ไม่เกินวันละ1ลิตรมั้ง นะครับสำหรับเด็กที่กินไม่ได้แบบอ้วกนะครับเพื่อนผมมันกินขวดเดียวมันก็อ้วกแตกอ้วกแตนเลยนะครับกินไม่ได้ มันซื้อมาให้ผมกินนะครับมันก็เอาฝาไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับสำหรับใครที่เติมได้ปืนดีๆก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกนะครับว่าได้ปืนอะไรกี่วันยังไงนะครับ ผมก็จะเอาอันนี้ให้ได้เลยครับเนี่ย มันมี1 2 3 4 5 6 5กระบอกนะครับสำหรับปืนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับผม บ๊ายบาย